สวัสดีค่ะ พอดีว่าสงกรานต์ปีนี้แม่เมย์ ได้ทีวีมาใหม่เนาะ เป็นของ Sky World ใช่ไหม อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คือสั่งออนไลน์มายี่ห้อนี้ราคาก็คือไม่แรงมากนะคะ โอเค ตัวนี้รู้สึกจะ สี่สิบ นิ้วเนาะ คือจริงๆแล้วบ้านแม่เมย์เนี่ยไม่มีทีวีดูมาเป็นปีๆแล้ว อืม แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเราก็ยังไม่กล้าที่จะซื้อเครื่องใหม่สักทีเนาะ เพราะว่าทีวีเครื่องนึงสมัยนี้มันก็หลายบาทใช่ไหม ตัวนี้เป็นรุ่นนี้เป็นสมาร์ททีวีนะคะ ด้วยความที่เราสั่งออนไลน์มา เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องเอ่อติดตั้งเองนะ ประกอบร่างเองนะคะ วันนี้แม่เมย์ก็มาประกอบร่างเองนิดหน่อย ซึ่งมันก็แค่ติด เอ่อ อะไรอะไขควงไป หมุนขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อส่งต่อสายจูนทีวีนิดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพาจูน แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะ ให้ดูด้านหลัง อันนี้คือเมย์ติดตรงขาตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเมย์จะให้ดูด้านหลังว่ารุ่นนี้สามารถที่จะเชื่อมต่ออะไรได้บ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่คือด้านหลังของทีวีนะคะ อันนี้เป็นรู ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เอช ดี เอ็ม ไอ มีสามรู แล้วก็ข้างหลังนะ จะมี พี ซี in น่าจะใช้ต่อกับ พี ซี พี ซี Audio in เอ วี in Video Digital อะไรสักอย่างหนึ่งมีที่ต่อไมค์ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับข้างหลัง เนาะ อันนี้ก็คือรูปทรง ด้านหน้า นะยังไม่ได้เทส
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจูนกันนะ เลือกประเทศไทยก่อนนะ เสร็จแล้วก็มันจะขึ้นว่า ดี วี บี ที กับ ดี วี บี ซี นะ ให้เลือกที่เป็นตัว T นะคะ แต่ว่าการจูนแบบเนี้ยก็คือจะเป็นการจูนแบบดูช่อง แบบพวกช่องสามช่องเจ็ดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมี อ่า หนวดกุ้งอะค่ะ อ่า มีตัวจับสัญญาณด้วยเนาะ แต่ทีนี้ เมย์ไม่ได้ซื้อหนวดกุ้งมานะ ไม่ได้มีเสาจับสัญญาณ เพราะฉะนั้นต่อให้จูนไปนางก็จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณอยู่ดีนะคะ อันนี้เมย์แค่มาจูนให้ดูเฉยๆเนาะ โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ มันก็จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณ เสร็จแล้ว ทีนี้จะดูได้ยังไงล่ะ เออ บ้านเมย์มีกล่อง อ่า Playbox ของ เอ เอส นะคะ เป็นกล่องเก่า เมย์ก็เอามาต่อนะคะ กับเครื่องของมันเลยนะซึ่งกล่อง เอ เอส Playbox เนี่ย มัน มันได้มาจากไอ เมย์ใช้เน็ตของเขาเออนะมันเป็นกล่องเก่ามันยังใช้ได้อยู่เมย์ก็ต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะแล้วก็เลือกตรง Source ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะแล้วก็ไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราติดตั้งไว้นะมันก็จะเชื่อมต่อกับเจ้าตัวกล้องเจ้าตัวกล่อง Playbox นะก็จะสามารถดูทีวีได้นะคะจากกล่องนะ กล่องไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้วแต่ลองต่อมันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ใช้เน็ตของ เอ ไอ เอส นะคะก็มันจะมีกล่องให้มาอยู่แล้วซึ่งสามารถใช้งานได้แหละแต่ว่ามันไม่มีทีวีเราก็เลยไม่ได้ใช้ นะพอมันมีทีวีเราก็เลยโอเคเอามาใช้ซะเลย นะก็เมย์ใช้พอหลังจากที่ต่อจากกล่องกับกล่องแล้วใช่ไหมก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นรีโมทของกล่องเพื่อที่จะเลือกว่าเราจะดูอะไรอะไรอย่างนี้อันนี้เมย์ก็ลองเช็คดูว่าเปิด Netflix ได้ไหมเพราะว่าที่บ้านต่อ Netflix เอาไว้ด้วยเหมือนกันเนาะก่อนหน้านี้ไม่มีทีวีก็ดูในคอมตอนนี้ก็สามารถดูในทีวีได้แล้วนะจ๊ะ โอเค หลังจากที่เราได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งนะคะก็ถือว่า เสียงดีอยู่นะเออเปิดดังๆนี่ก็โอ้เซอร์ราวใช้ได้แล้วก็ภาพคมชัดนะคะลองเล่นเกมต่อเกมเล่นเกมก็โอเคนะไม่กระตุกไม่อะไรไม่มีปัญหาอะไรใดๆนะคะ ก็ เอ่อส่วนตัวก็รู้สึกว่าโอเคนะแล้วราคาเขาก็ไม่ได้แบบโหดร้ายมากนะคะก็ยังไงลองไปหาซื้อมา ใช้ดูเนาะโอเคสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาทีวีอยู่จะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีโฆษณาอะไรใดๆเข้าทั้งสิ้นเลยนะคือเราใช้อะไรเราก็บอกแค่นั้นนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสั้นๆแล้วเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะจ้ามาต้าไหนเจอกันจ้า